สวัสดีครับนิคมลุยสวนนะครับ วันนี้พามาชมหมากนะครับ ของพ่อหนอมเลยเนาะ พ่อหนอมบ้านโนนชาตินะครับตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ก็หมาก
นี่นะครับหมาก
หมา
ครับมีต้นหมากเยอะเลยหลังบ้านนะครับปลูกไว้หลังบ้านนะครับ นี่ของคุณพ่อหนอมนะครับ พ่อปลูกไว้ยักต้น
130บ่ประมาณ130ถึง150แล้วครับ
โอ้นี่ปลูกกับพี่เทพนะครับเนี่ยเป็นลูกเขยพ่อตากับลูกเขย แต่ว่าลูกเขยมาปลูกให้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีผลผลิตแล้วตอนนี้มันออกช่วงไหนครับ
เขาเริ่มออกตั้งแต่ แท่งจันทร์ประมาณพฤษภาครับ พฤษภามันก็แทงมากอยู่
พฤษภา
ครับ
โอ้
แท่งมา มันก็ช่วงเขาพรรษาสิหลายนะครับนี่
โอ้เขาพรรษาหลายเนาะ
ครับ
โอ้
ประมาณตุลามันก็สิเริ่มนั่นแหละเริ่มไหว
โอ้ครับพฤษภาแท่งจันทร์เนาะ
ครับ แท่งจันทร์นะครับ
ครับวันนี้มันก็เริ่มมาเริ่มออกผลช่วง
พฤษภามันเริ่มแท่งจันทร์กับ
แท่งจันทร์
พฤษภามิถุนากรกฎามันก็ไล่ไล่มากเลยเขาช่วงเขาพรรษาสิหลายเริ่มหลายประมาณกรกฎา
เข้าพรรษาครับ
นี่แหละ
อ๋อกรกฎาขึ้นมาเลย
ครับ
วันนี้มันสิเบิร์ช่วงไหนครับ
สมมติประมาณตุลาสิเริ่มไหวประมาณตุลา
ตุลาโอ้แต่เขาขายได้ช่วงนี้เนาะ
ครับ ประมาณ ครับช่วงนี้
โอ้นี่นะครับ
ถ้าเฮ็ดนอกฤดูได้มันก็สิดีแล้วครับ
โอ้ตัวนี้เฮ็ดบอแมนออกรถดูเนาะอันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะครับ
ครับนอกฤดู ครับ
โอ้ นี่พนักงานขาย
ครับ
พอได้ผลผลิตก็จะปั่นจักรยานไปขายตามหมู่บ้านนะครับ ในเขตของตำบลโดดในอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วก็ ช่วงปลายๆอุทุมพรพิสัยเนาะช่วง บ้านหนองแปนบ้านหนองสายเนาะ
ครับ
ครับ ปั่นจักรยานไปขายเรื่อยๆ
จักรยานมาเลย
ถุงละ 20 บาทนะครับนี่พนักงานขาย วันนี้ก็เราจะมาเปิดตลาดให้นะครับ มาเปิดเหมือนกับว่าให้ทำความรู้จักกับแหล่งซื้อหมากแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ หากใครสนใจนะครับ ให้มาดูที่สวนเลยแล้วก็โทรมาที่เบอร์โทรพี่
095
095
745
745
8877ครับ
8877 ชื่อพี่
เทพครับ
เทพนะครับอ้าวติดต่อมาเบอร์นี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็หากใครอยากเหมา หรือว่าได้ดูคลิปนี้อยากเหมาหมากหรือว่าตกลงราคาก็ต้องมาคุยกับพี่เทพนะครับ หรือว่าก็ไม่ก็หรือไม่ก็คุณพ่อหนอมนะครับอยู่ที่บ้านนี่แหละบ้านโนนชาติ
ครับผม พ่อน้อมนะครับ
ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชื่อบ้านนะครับ มาทาง 2076 ถนน 2076 เลยโศกหินนอกถ้ามาจากส้มปล่อย
ครับครับ
มาจากส้มปล่อยประมาณ 7-8 โลบ่
7 โลครับ7 โล
ครับอยู่ซ้ายมือบ้านโนนชาตินะครับ เลยสี่แยกโศกหินนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับป่าหมากนะครับ โอ้ปลูกนี้ก็ได้ขายนี่ ยกแค่แล้วเขาบำรุงยังบ่ครับ
ใส่ปุ๋ยปีละเที่ยครับแล้วก็เอาไอ้เฟี้ยงหนาแรงใส่เฟี้ยงไปกบหนาดิน
บ่ โอ้เอาเพียงมากบเอาบ่
ตอนนี้มันเริ่มเปื่อยแล้วครับ
โอ้
หนาสิเกี่ยวเข่าสิเฟี้ยงมันเหลือก็จะมากบหนาดินไว้
โอ้ครับครับโอ้ก็ใส่ปุ๋ยเคมีนี่บ่
ปุ๋ยเคมีปีนี้บ่ทันได้ใส่เลยครับว่าสิใส่ช่วงว่าตุลาว่าสิคือว่าสิเฮ็ดนอกฤดูอะผมสิต้อย แค่ไอ้ตัวใดบ่แก่ผมก็สิดึงออกให้หมด
โอ
ผมสิ้ปล่อยมันพักตัวประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยผมสิลองเฮ็ดนอกฤดูเบิ่ง
ครับน้องฤดูนี่มันจะออกช่วงไหนครับ
มันก็สิให้มันช่วงออกช่วงประมาณธันวาไอ้ประมาณธัน ประมาณปลายธันวามกรากุมภามีนาแถวนี้มันสิราคาดี
ครับวันนี้น้องฤดูวันนี้เราสามารถไปต่อแบบฤดูปกติได้บ่
มันก็ต้องปล่อยพักต้น ผมสิเฮ็ดแค่ครึ่งหนึ่งนะ
โอ้เฮ็ดแค่ช่วงที่ว่ามันนอกฤดูได้แม่นบ่
ครับก็สิ
บัดนี้บัดที่เหลือมันก็เป็นธรรมชาติของมันแม่นบ่
ครับเป็นธรรมชาติของมัน
โอ้แบ่งครึ่งหนึงครึ่งต่อครึ่งว่าจะต่อไป
แบ่งครึ่งต่อครึ่งก็สิลองเบิ่งอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนั้นราคามันดี
ลองเบิ่งเนาะ โอ
ราคา5
้
บาท6 บาทต่อลูก
ครับแล้วไปขาย20 บาทนี่ถุงหนึงประมาณจักลูกครับ
ก็
ลูกละบาทครับ
20 ก็หน่วยละบาทนะครับช่วงนี้
20 ลูกบ่ลูกละบาทเนาะ
ตอนนี้ช่วงนี้หน่วยละบาท
ช่วงนี้มันก็ถือที่แสดงว่าถือเนาะ
ครับ
โอ้ครับครับ
พอหมากต้นเพิ่นออกช่วงแรกๆ
ถือว่าก็หลายเท่าตัวเลย
ครับ
ขายหน่วยละ2 บาท
อันนี้คือเลขานะครับเลขากำลังเดินมา <laughs> เลขาพี่เทพ <laughs> เป็นผู้ดูแลเหมือนกันอ่ะทีนี้มาเข้าเฟรมด้วยนะครับอ่ะเอาดูรอบๆนะครับนี่130ต้นปลูกอยู่หลังบ้าน
ครับผม
นี่
130มือร้อยกุร้อย
เป็นธุรกิจครอบครัวคุณทัพคุณดกเนาะโอ
ประมาณนั้นประมาณ 130
มีดอก้ห้าซื้อมา200ต้นมันให้แมงเอสิบ
จักปีก็คือผมลืมเหมือนกันทำ
ตัวมันก็ตกประมาณเกือบ5 ปีแล้วครับ
โอ้ปลูก 5 ปีคุณบอกโอ้ซ้ำมะพร้าวตัว
5 ปี
มันก็ไล่ครับประมาณนั้นละพวกตระกูลนี้มันประมาณไล่ๆกันนะครับ
หัน โอ
5 ปีมัน
้
แต่ว่าตอนแรกผมสร้างว่าจะสร้างเป็นไอ้หมากเตี้ยมันอยู่ประมาณ2
หมักเตี้ย
ปีกว่าๆครับแต่มันไปโดนหมากสูง
โอ้หมากเตี้ยที่เขากำลังปลูกกันอยู่บ่เย็นนี่
ไปโดนมันติ
เขามาขายให้ว่าหมากเตี้ยปะนะ
โอ้ตอนไปซื้อนะเขาว่าหมากเตี้ย
ครับ
เตี้ย
เนี่ยมันได้มาเมื่อกี้ต้น
แต่
โอ
หนึ่งต้นสองต้น
มาบ่กี่ต้นเองเนี่ย
้โอ้ก็
สามต้นสี่ต้นได้สี่ต้นหมากเตี้ย
นี่เตี้ยที่เป็นแบบนี้เนาะ
ครับนี่ละ
เตี้ย
โอ้แสดงว่าเขาไปซื้อของพันธุ์ใหม่ที่ต้องเตี้ยกับบ่แน่นอนที่กันเนาะเพิ่นบอกขายให้เท่าอีกแบบนึงมันเป็นอีกแบบนึง
แมน เพิ่นบอกขายว่าเป็นหมากเตี้ยผมก็ซื้อมาเลย
วันนี้เขาแก้ไขไว้ที่เพราะระยะเวลามันผ่านเลยไป
ผ่านมาแล้ว
ฝากถึงคนขายด้วยนะครับที่ว่าขายหมาก
ครับ
ขายพันไม้น่ะต้องเนี่ยเวลามันเกิดความอะไรนะลำบากยากขึ้นที่ว่าคนปลูกแล้วมามันสูงนะ
ครับ แมนครับ
เวลาเขาเก็บผลผลิตจังสีมันก็มีผลเนาะ
ผีพ้นแล้วครับ
เสียดายพื้นที่นำ
วัน นี้ซุ้มหมากเตี้ยมันโดนใบคุ้มมันก็บ่ค่อยติดหน่วยมันเพราะว่าสมมุติมันคุ้มมันไหวมันแล้ว
ต้นมันคุบมันไว้แล้ว
ครับ ปลูกยากบ่ปลูกหมาก
บ่ยากครับบ่มี
ก็บ่ยากเด้ล่ะ
บ่
หยังแทบสิบ่ได้ดูแลหยังเลย
คันถ้าไปปลูกในทงไร่ทงนาได้บ่คิดว่า
ได้หมดได้หมดครับ
บ่ แต่ว่าสำคัญ
ปลูกง่ายปลูกง่าย
โอ้ยมาหยังล่ะลูก
ที่ว่าเฟื่องเนาะเฟื่องเฮาเนาะ
ครับ
ต้องคุ้มเฟื่องแล้วก็ใส่ปุ๋ยหน่อยๆนึงปุ๋ยก็ใส่เทื่อเดียว
ใส่ปุ๋ยน้อย ไปเฮาใส่แล้วแต่เฮา
บ่
ก็คือว่าแต่เฮามีปุ๋ยหลายมีทุนหลาย
มีทุนหลายเฮาก็ใส่หลาย
ถ้าเฮาก็บำรุงเอา
โอ
ถ้าบ่มีหยังบำรุงเฮาก็ไก่แค่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังน้อยๆเฮาก็ใส่ไป
้ ครับเราคิดว่าฮู้ตลาดแม่นบ่เฮาปลูกแต่ที่แรกถึงเฮาคิดว่าที่แรก
ตอนแรกผมบ่ได้คิดว่าสิมีตลาดนะผมคิดว่า เอาของนี่มันเป็นของโบราณแต่มันอยู่โดนๆไปมันอาจสิบ่มีคนปลูกคนหยัง
โอ้มันสิมีคุณค่าขึ้นมาสำหรับเฮาคิดว่ามันย้อนยุคไปเนาะ
มันมีคุณค่าของมัน แต่ว่าสิให้มันเป็นตลาดบูมๆเนี่ยผมบ่ได้คิดเลย
บ่ได้คิดโอ
บ่ได้คิด้ ผมคิดว่าของมันเป็นของเก่านะมันสิหายากไปเรื่อยๆนะ
แต่ว่า ครับ แต่ว่าฮู้บ่ว่าเพิ่นกลับมาบูมอีกได้หมากตอนนี้
ครับพอดีฮู้แล้ว
เออฮู้แล้วนะกลับมาบูมหมายความว่าเพิ่นส่งนอกเนาะ
ครับ ช่วงนอกครับ
คล้ายๆว่ามีการแปรรูปตากแห้งตากหยังซี้เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เฮาบ่มีเวลาพอปานนั้นแม่นบ่ก็เลยแบบว่าขายแบบพื้นบ้านไปบ่มีเวลาแล่นเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายอาชีพ
บ่มีเวลาครับ ครับ
ครับ
ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังบ่มีเวลาแล้วแต่ละมื้อ
ครับ ครับนี่ครับคือผมมาแนะนำนะครับสวนหมากแห่งนี้นะครับที่โพธิ์ศรีสุวรรณก็สนใจมาเลยมาเลยบ้านโนนชาตินะครับนี่เบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นะครับนี่มาติดต่อพี่เทพนะครับถามหาเลยพี่เทพกับพ่อน้อมนู่นพนักงานขายยืนไกลนะครับพนักงานขาย <laughs> ยืนไกล ขายปั่นจักรยานขายตามหมู่บ้านนะครับนี่แหละขายแบบบ้านๆแล้วก็ปลูกแบบบ้านๆ
ครับผม
ผลผลิตก็สวยงามนะครับนี่แหละครับ บ้านโนนชาตินะครับต้นได้ที่เขาเก็บแล้วครับ
มันก็เก็บแทบทุกต้นนะครับ
บ่มันก็ออกเรื่อยออกเรื่อยเนาะ
มันทยอยออก มันออกทยอยมันก็ไล่กันลงมาเลยครับ
โอ้ไล่จันลงมาโอ้ปัดอินทผลัมมาโหลดตัวนี้คล้ายๆกันเนาะจันมัน
ครับครับครับซึ่งมีตระกูลเดียวกันคล้ายๆกันครับ
โอ้แต่ถือว่าเก่งอยู่ที่ว่าคิดว่ามันปลูกได้นะแล้วก็ใส่พื้นที่สวนหลังบ้านนะครับก็บ่ได้ลงทุนหลาย
ครับ
แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลย
แทบสิบ่ได้ลงทุนหยังมากมายปลูกหมากปลูกถ้าปลูกทิ้งๆไปเลย
อืม ครับตอนนั้นเขาซื้อพันธุ์มันจากบาท
มันต้นละ40 บาทต้องไปซื้อ
อุ้ยยังแพงเนาะตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้มันเท่าไหร่บ่
มันเป็นหมากเตี้ยเขาก็ว่าแต่ว่าหมากธรรมดามันต้นละ15 บาทถึงจะได้ล่ะ
โอ้ถือว่าตะกี้เนาะ
ครับ
หาปีนับย้อนไปหาปีที่แล้ว โอ้
แต่เดี๋ยวนี้ผมซื้อมาขนาดนี่ผมซื้อมาเป็นว่าเป็นหมากเตี้ยมันก็ได้หมากสูงมาต้นหนึ่งเนี่ยยาวใบมันยาวเห็นบ่นั่น
ขนาดว่าซื้อเตี้ยก็ยังได้สูงอยู่ใส่ยังเก็บอันนี้ครับ
แม่น นี่แล้วไม้ยาวนี่ครับ
โอ้
ไม่ไฟละคนหนึ่งหับอยู่ข้างล่าง
ครับนี่แหละครับ
ตอนแรกก็ว่ามันได้หมากเตี้ย100%แล้วไปร้านใหญ่อย่างดี
ที่ห้าเมืองมันนั่นต้นนี้เต็ม
โอ้ตัวนี้งามเว้ย
หรืออ่อน ห้าเมืองต้นนั้นอ่อนบ่
ดีผมว่าเมืองอยู่
ต้นนั้นมันแก่ห้าปลาปล่อยไว้ดิ
แกเงินห้าแสน
แก่สองต้นอยู่ดิ
โอ้ต้องคำนวณต้องเช็คมันกันบ่
เก็บก่อนมันจะก้นแห้งบางเทื่อกับอันน่ะ ถ้าต้องเลือกเอาเด้ล่ะ ก้นแห้งแล้วก็ ก้นแห้งบ่
มันเต็มเลย
เต็ม
ปาดมึงไหมมั้ง
สวย
บ่เทื่อ งัวห้องกินหญ้าแล้วงัวบ่อิ่ม คือกันมาเออ
บ่ได้
โอ้บ่เต็ม
ได้แล้วอ่ะแซงนี่แหละ
สวยสวยสวยนี่นะครับหมาก
อันมันเต็มแห้งเพิ่นก็
มันเต็มว่าอยากให้มันเป็นคุณมีคุณภาพ
บ่
และอยากให้มันมีคุณภาพ
เออ ไหนตั้งใด โอ้ยหมดกะกัด
เราบ่ได้เพาะเอง
ฮะ
บ่ได้ลอง
บ่ได้เพาะเราบ่ได้เพาะเอง
บ่ได้พ่อไปซื้อเขาบ่ได้พ่อจะเถื่อเพิ่นมาถามคือต้นบ่ได้พ่อ
คือบ่เพาะต้นขายเอาเนาะ
พอต้นขายได้ที่ล่ะ
โอ้ยก็พ่อจะมาอยู่บ้านนี่เว้ย
ว่าเอาพอต้น
อืม
จะมาอยู่บ้านนี่เขาปีสองนี่
ขายนำ
อ๋อเขาก็
แต่กี้ก็บ่ได้อยู่
กับผมกับเพิ่งมาอยู่เขาปีสามนี่
อ๋อ
อู้คือหลายอึ๊บ
อุ๊ย โอ้โฮหลับแบบนี้เลย
โอ้
ขวบขวบ
โอเคเลยครับ
งานนี่ละฮะเอาไป
โอ้นี่ก็แก่แล้วเนาะ
เริ่มแก่แล้วครับ
ครับ
เริ่มแก่แล้วเขาก็มารับซื้ออยู่
เออรับสื่อแต่ว่ากสิบ่มีแม่นบ่แม่นลูกค้าประจำบ่แม่นพ่อค้าประจำมารับสื่อแม่นบ่
ผมมาติดเรื่องคนทางใดบ่
บ่โอ้
แต่ว่าหมองซื้อรับหมองซื้อแง่มันอยู่กันทะลักแต่หมู่เขาบอกอยู่
กันตลาดแต่มันไกลเนาะไปมันก็ต้องไป
ครับแม่นไปหลายๆราคาดีเขาว่า
อืม อืม
คนเขาบอกอยู่หลายคน
ครับ
อยู่ต้นเตี้ยมันสิถึงเงินถึงแง่อยู่เด้แต่ว่ามันโดนใบคุ้มไว้
โอ้ใบพุ่ม
ครับมันเขา
โอ้ระยะบ่แม่น2 เมตรบ่2 เมตรความห่างเนาะ
ประมาณ2 เมตร 20 ปีตอนเขาก็ให้2 เมตร 10 2 เมตรนะครับ
โอ้ตามปลูกตามทฤษฎีเลยตัวนี้
ครับ
โอ้โหนี่นะครับโอ้นี่หมากนะครับนี่พันธุ์เตี้ยวะนี่
พันเตี้ยครับ
โอ้แซมกันมาในสูงในเตี้ยสมกันมา โอ้ครับเอาละครับนี่แหละครับ มีสวนหลังบ้านนะครับแล้วก็ปลูกหมากไว้ขายตลาดหมากโพธิ์ศรีสุวรรณหากใครสนใจก็มาเลยนะครับนี่ติดต่อมาได้ที่พี่เทพแล้วก็พ่อหนอมมาบอกตลาดหมากนะครับหากใครต้องการอยากซื้อหมากแล้วก็แหล่ง ให้อยากให้คนขายเจอคนซื้ออยากให้คนซื้อเจอคนขายนะครับก็บอกต่อมาบอกต่อให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าหากใครสนใจหมาก ปริมาณเยอะๆเอาไว้จัดงานหรือว่าไปฝากหรือเอาไปแปรรูปขายต่อก็ขอเชิญได้ที่เทพบ้านโนนชาติตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับผมคลิปนี้คงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ